ว้า
ว้า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้อยู่คงนนกับพี่จอยและก็นาชาติค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีภารกิจเนาะเบิกอุปกรณ์โหลดมีภารกิจคือทำอะไรคะ
เซอร์เบส
เซอร์เบตนะคะเซอร์เบตหาอะไร
เซอร์เบสเซอร์เบสเซอร์เบสเอาปลาคอปลาดุก
เอาปลาคอปลาดุกนั่นเองนะคะทุกคน
แม่น คาดว่านะละได้
คาดว่าเนาะ <laughs> คิดว่า
มันดอนจะสะเฮาอะ
เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งค่ะว่าเอ็ดจังเลยอันนี้คือเขาเอื้อว่าอย่างคะนาสัตว์
เบ็ดคันเดี๋ยวนี้
อันนี้เอ็นว่าเบ็ดขั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็มีขี้เหงื่อเรียบร้อยนะคะ เป็นน้องเดือนนะคะ ทุกคน
ได้เดิน
นะคะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งภารกิจเฮามื้อนี้สิได้บอ
หนึ่งหลัง
หนึ่งหลังมาค่ะเริ่มนะคะ
ใส่หลังแรกใส่หลังแรก
ใส่หลังแรกขึ้นเป็นหลังเนาะนี่ค่ะ
โอ้
เนาะ <laughs> หลังแรกไม่มีกระเดือนหลุดค่ะทุกคนหลังแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าหลังผู้ใดจะไรนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนกันปักค่ะทุกคนไป
จอยบ่ปักลงได้อยู่นี่จอยเนาะ
เอาลงเลิกบอ
น้ำคืบหนึ่งเรียบเลย นี่ เออเสียบเข้าไปแน่น
แบบจุ่ม
สิมานอยู่บอกขั้นนี้ได้พี่น้อง
ๆนะ
ลึก
ไปพุ่นไปนี่
ไปพุ่นค่ะเอาไปใส่ไปพุ่น <laughs> ไปพุ่นไปพุ่น
นู่นมาเด้อนู่นเอาหลังนี้หลังนี้เด้อ
ๆกระปู
ล่าสุดไปคุบกระปูแล้วหนึ่งได้ปะ
ได้
ยังมา
โอ้
โอ้โห ได้ปูหนึ่งตัวจ้าทุกคน
เอาขึ้นมาแท้
มาละยังพอได้เริ่มเลยอะฟังเลย
น้องนุ่นเนาะตัวนี้เนาะ
อ่ะลองดูนะคะทุกคน
เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแข็งแรงเออแจ๋ว
โอเค
นั่นละไปแล้ว
โอ้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครสิได้นะคะ
แม่
มุมนี้มุมนี้ของน้องนุ่น
แม่
สองตัว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเออนั่นละได้แล้วได้เลยกระปู
แต่ว่าไม่เอาแนวมาใส่กระปูเลย
เถือน้องจอยเถือ
ตัวนี้ยังไง
ปาดกาม
สองตัว
ปูหน้าค่ะเก๋เอานะคะ ทุกคนขนาดอ้อมเฮอหน้านะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าเบิ่งอันนี้ว่า ของเพอสิได้นะคะทุกคน
ไปเลย ตรงนี้ละเดี๋ยวเข้าไปลึกๆ
อะค่ะทุกคนเดี๋ยวจะบันนี้เดี๋ยวจังสีจังไงสิตัดภาพไปถ้าเบิงอีก1 ชั่วโมงผ่านไปว่าเฮาสิได้จักโตนะคะหรือบ่ได้จักโตก็ให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมกันนะคะมื้อนี้แต่จอบเบิงเราอาจจะได้แน่นอนเดี๋ยวไปเบิงขั้นต่อไปค่ะทุกคนไปฟังต่อไปสิฟังแล้วค่ะเสียงอะไรนะชาติ
แมงจักรจันทร์ไง
จักกระจันใหญ่นะคะ แล้วก็แมงงวง นี่นะคะ อีกหนึ่ง
ต่ำต่ำต่ำ
เสียบแน่นๆทาง
เสียบแน่นๆ
ปลาคอใหญ่มันจะ
แน่น
ใส่ไส้เดือดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเราจะปัก
ก้มลงต่ำ
ว้า
ว้า
วแต่เรา
ได้
มีคอนเทนต์ตลอดยังวันในวันใส่ฟงดงเลยเป็นอะไรวันนี้นะทุกคนขายขาวอีกแล้วโอ้ยเขิน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้
ดองเลยนะไปค่ะทุกคนกะครบตอนนี้1 ชั่วโมงนิดๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปเพื่อนว่าอย่างเกาะยาม
1 ชั่วโมง ไป ไปยามเบ็ด
เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดนะคะทุกคนปะจะสิได้จักโต จังไดหรือบ่ได้หรือได้จังได
ลืมเลย
เอา
ถูกไหม
หมด
ย่างไปเรื่อยๆก็ได้ย่างไปเบิ่ง
หมดค่ะทุกคนปะ
หมด
พ่อยังหลับตื่นไป
มีจิลี
มีจิหลี่แล้วทุกคนเตรียมมาใส่อย่างดีสิได้จักโตมาลุ้นกัน
ตัวนี้คือเป็นสีหนักนะ
หนักตรงไหน
แล้ว เป็นสีหนักๆว่ะ
โอ้ยแล้วนะ
เป็นโถงเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่มียังไม่มีนะคะตอนนี้อาจจะอยู่โซนกลางๆพุ่นละค่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ
ไม่มีเหยื่อเลยตอนนี้ เดี๋ยวนะ
ไปเลยอ่ะ
ไม่มีเหยื่อเลย มันกินแต่เหยื่อเฮา
แย่แล้ว
โอ้ยเหยื่อบ่เหลือจักอัน มันกินอย่างเดียวแต่มันบ่ติด
แย่แล้วโซนนี้ แอบกินแต่เยื่อเห่าอย่างเดียวภาษาผู้ไทยเสือคำว่าเยื่อนะคะทุกคนไม่กินไปหมดแล้ว ภาษาไทยอ้อมเฮือนาฝั่งนี้แล้วยังบ่ได้นะคะทุกคน
มันกินแต่เหยื่อแต่มันไม่ติด เหยื่อไม่เหลือสักอัน ไม่เหลือเลย
ทุกคนเดี๋ยวเราไปโซนพูนซองตอนนี้คือเศร้าซอยมากเพราะว่าโซนนั้นบ่ได้เลยปะไปบางโซนหนึ่งค่ะที่นักศาสตร์เซอร์ไว้นะคะทุกคน
เมียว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 
ต้นที่สมาร์ทเราก็ยังสวยงามคือเก่านะคะ กับหัวใจ นักศาสตร์เป็นไงนักศาสตร์ เนาะคือมีซีรีส์ทุกคน
ไหน
<laughs> เป็นไรบอยเบิ่งกัน
เบื้องไหน มันแปลกๆอยู่ไหม มันแปลกๆอยู่ไหมหลังนี้
เอ้าอันนี้โบแมนเบตตี้คือไปฮอตพุ่น
บ่แมน เดี๋ยวนี้
ทุกคนฮือฮือว่าสันไปดูซิ
หลุดแล้ว
เอา
คือหยัง
โอ้นี่ยังอยู่ยังอยู่ มาเร็วมาเร็ว
ไปทุกคนไปดูไปดูค่ะ
เฮ้ยบางที สงสัย
ทุกคน อุ้ยไหน
โอ้นี่ปุ้ยปลาดุก
โอ้ปลาดุกไงลงไป
ทุกคนปลาดุกสี
น้ำกะก็
เอา
ยกขึ้น
ทองเหรอเอาจังไหนเอา
น้ำกระเกาะ เบิ่งพอไป
น้ำมากกันนะกันปักทุกคนเดี๋ยว
ปลาตัวใหญ่แท้ ปลา
ตัวเหลืองเนาะ
เหลืองเลยปลาดุกทองนะคะทุกคนปลาดุกสีทอง
ปลาพูดอ่ะ
โอ้ยนึกว่าจะห้อยจะแห้วซะแล้ว
ปลาดุกนาของแท้
แม่นไปแย่งมา
โอ้ลืมเลยนะคะจนลืมแล้วว่ามีพะ
ไปแย่ง
อุ้ย
แยง
จับไปนี่
น้ำ ว่ายานปลาดุกปักบางหัน
บัดน้ำ
อย่าดึงนะอย่าดึง
อันนั้นปัก
ไปน้ำปักแทนมันไปถึงน้ำมันนี่พอดี
ในตอนนี้นะจ๊ะกำลังสิเอาน้องเข้าอันนี้นะคะทุกคน
เอาไปแย่งเข้าไปแย่ง
เข้าพะแยงนะคะ
โอ้ยก่อนเนียนแท้
ปลาดุกสีทองเลยได้หนึ่งตัวถ้วน
เอาเลยนี่
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ครับ นี่
บุย ว้าย
เออ
ของแท้
เอ๊ะ แม่แห้วแล้วนะคะทุกคน
เว้ย
นี่ค่ะ
อย่ามันใกล้ขาจะคอ
ระวังเงียงจะปักนะทุกคน นี่สุดยอดเลยเนาะพี่จอยเนาะ นึกว่าสิบ่ได้ละ
ตัวบักใหญ่
หนึ่งตัวถ้วนน่าจะได้แค่นี้แหละเบิ่งทรงแล้ว เพราะว่าหมดแล้วใช่ไหมคะน้าชาติ
ปลาดุกนาเฮา
หมดแล้วเนาะ
แม่น
หมดแล้วได้หนึ่งตัวถ้วนจริงๆค่ะทุกคน
น้าชาติ ปลาดุกนา ยังระยามมีหลายรอบอยู่เด้อ
อ๋อ ได้อยู่ตลอดอยู่ แต่ถ่ายคลิปให้เป็นจังซี่ละเนาะ ได้เทื่อละโตสองโตนะคะ จริงๆได้โตหนึ่ง
น้าชาติยามอยู่นี่เบิดคืนมันได้
โอ้ หมดคืนนะคะ วันนี้เดี๋ยวน่าจะได้หลายอยู่แหละนะคะเนาะพี่จอยเนาะ มีแต่ยามใดอีหล่ามาถ่ายแบบพี่เอฟซีเบิ่งกันหน่อยตลอดนี่ เสียงกบเสียงเขียดนี่หลาย แต่ว่ายามกบยามหยังนี่กะบ่ได้
นะคะทุกคน ถ่ายคลิปค่ะบ่ถือ
เนาะนะคะ สงสัยบ่ได้เอากล้องเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวไปขังไว้ก่อน ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังกับน้องนะคะทุกคน เดี๋ยวให้น่าติดตามนะพี่จอยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวพี่เอฟซีแล้วค่ะ จังไหนก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแบบคลิปนี้ยาวจักหน่อยนะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มไปอันไส้แล้วก็เริ่มมายามนะคะ ก็เลยอาจจะโดดแน่ อะไรก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้คือติงค่ะ ไส้เดือนติง
เรื่องหลังเริ่มขายขำแล้ว ลุ้นนะ เอียงติงติงมาได้เลย เอาคือติงติง สรุปเอาไส้เดือนติง เมื่อกี้ก็เห็นอันแบบอันไม้อันนี้ลอยอยู่กลางน้ำก็ปลาลากไปค่ะ สรุป
เอาเบ็ดคันเบ็ดมาติง ติ๊กติ๊กติ๊กก็นึกว่าถืกปลาเนาะ
ไม่มีละ ตัวเดียวนี่แหละพอแล้วนะคะทุกคน เบิ่งส่ง ไปค่ะทุกคน บ๊ายบาย